ย่าตายาย ความสามัคคีคือสมัครสมานสามัคคีในครอบครัวหมู่คณะ 4. ทานคือการให้และการสละสิ่งของบูชาและทำบุญ 5. ปิยคุณคือทำตนให้น่ารักและเป็นที่รักผมครับ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นการแสดงนะคะขอเชิญกลุ่มที่4ค่ะใครแสดงที่จะเป็นพ่อแม่นะคะแล้วก็ลูกซึ่งกลุ่มที่4ของเราก็จะมีการแสดงเป็นสองลักษณะก็คือครอบครัวที่มีความกตัญญูและครอบครัวที่มีความอกตัญญูนะคะตลอดจนถึงก็จะเป็นกระบวนการเซ่นไหว้นะคะบูชาบรรพบุรุษนะคะที่มีการสืบเนื่องกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนคะ คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนคะเชิญค่ะ เดี๋ยวค่ะให้แสดงความกตัญญูก่อนนะ ความกตัญญูไหนคุณพ่อคะ น้องจ๋าหลบหลบทางนี้ก่อนลูกหลบหลบทางนี้ก่อนจ้าอุ้ยเด็กเขาอยากจะแสดงมากเลย ลูกของพี่ชายวิ่งมา 3-4 รอบคุณครูเมื่อไหร่จะได้แสดงคนมาโอ้ยเราจะเป็นพักแทนอันนี้ก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีความกตัญญูกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านดงมันกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรเขาเหล่านั้นมีความกตัญญูต่อบุพการีอย่างมากเขาจะไปป้อนข้าวคุณพ่อคุณแม่ทุกวันคุณพ่อคุณแม่ก็รับประทานแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับคุณพ่อคุณแม่ดูแลปฏิบัติรับใช้นวดคุณพ่อ นวดคุณแม่เช้าเย็นกรณีนี้เป็นครอบครัวที่มีความกตัญญูรู้คุณหลังจากบุตรคนนี้ได้ตายไปแล้วก็ได้ไปเกิดอยู่บนสวงสวรรค์แต่กลับมีอีกครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวอารักขโมย เขาเป็นคนอกตัญญูอย่างมากเขาเป็นคนที่ชอบในการเตะพ่อ ปังปังหลังแหวนใส่แม่ปังปังเพื่อที่จะกระชากให้ได้เงินมาไปเสพยาเสพติดการขอเงินค่ะ
เอามาเลยเอามาเลยกูแกะเร็ว
หลังแหวนค่ะหลังแหวนด้วยหลังแหวนด้วย เขาตบตีพ่อแม่ทุกวันหลังจากนั้นเมื่อเขาได้เงินไปแล้วเขาได้เดินทางออกจากบ้านของเขาถูกรถ10 ล้อเอาเดินมาถูกรถ10 ล้อ ชนตายระหว่างทางเดี๋ยวก่อนรถยังไม่มาเลยนะคะเดินมาแล้วนะคะแล้วก็รถ10 ล้อกำลังวิ่งมานะคะก็ชนปึ้ง ตายคาที่หลังจากนั้นเวียนเกิดเวียนตายเป็น เป็นหมื่นปี กลับมาในยุคปัจจุบันนี้มีประเพณีนิยมในการบูชาบรรพบุรุษอ้าวค่ะ เชิญเครื่องเซ่นอ่ะ หมอผีเชิญเครื่องเซ่นมาอยู่กลางตรงนี้ค่ะ เอาเร็วๆในกลุ่มที่สี่ออกมาค่ะ มา ไหนกลุ่มที่สี่ลุกขึ้นค่ะ ออกมาเลยค่ะ อันนี้ภายในประมาณ1 ชั่วโมงเด็กวิ่งหาของนะคะ เพื่อที่จะมาเซ่นเอาค่ะ มาล้อมค่ะ มาล้อมมาล้อมมาล้อมค่ะ ไหนกลุ่มสี่ ประเพณีของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรก็จะมีการเซ่นสรวงบูชาบรรพบุรุษแล้วก็ภูตผีปีศาจนะคะ เขาก็จะมีการตั้งวงนะคะ ตลอดจนถึงก็จะมีการเชิญชวนบรรดาเครือญาติของตนเองมาทีนี้ตระกูลนี้ก็ลูกเยอะเนาะหลานแยะนะเอากันนะก็เลยออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย หลังจากนั้นเราก็จะเชิญให้ผู้นำชุมชนในการจุดธูปเทียน เพื่อที่จะเชิญดวงวิญญาณ กลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรก็ได้ประนมมือ ยายประนมมือ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิชยาดาบุญมีนะคะ เราจะได้เซ่นไหว้ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ชาวไทยเชื้อสายเขมรนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
หนึ่งสองสามตอนนี้ก็จะเป็นพิธีการเซ่นบรรพบุรุษนะคะ โดยครูธมนะคะ จะเป็นผู้เชิญดวงวิญญาณให้มารับเครื่องเซ่นนะคะ เชิญครูธม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเดี๋ยวก่อน
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โมเวยโดนตา
โมเวยโดนตา
ขโมยตา
ขโมยตา ขโมยยาย
โม
โมซีบาย โมพอตึก
โมเวยโดนตา
โมเวยโดนตา หลังจากนั้นก็มีการรดน้ำนะคะ เอาหมอผีลูก เปิดน้ำนะคะ เราก็จะมีการเซ่นไหว้ เราก็จะพูดโมเวยโดนตาสามครั้ง หลังจากนั้นก็จะมีอารักษ์โกยนะคะ ที่เป็นบรรพบุรุษที่ตายไปก่อนเป็นพันๆ ปีแล้ว อดอยากหิวโหยมาทั้งสี่ทิศเพื่อที่จะมารับเครื่องเซ่นไหว้ ผีจ๋าสี่ทิศนะลูก ฝั่งทางนี้ยังไม่มีผีเลยนะคะ ทางนี้มีผีหรือยังนะคะ หลังจากนั้นดวงวิญญาณก็เริ่มมานะคะ เริ่มมานะคะ อ้าว โมเวยโดนตา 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 หลังจากนั้นภูตผีก็ได้เข้ามา มีความหิวโหยอดโซเหลือเกิน เพราะบุญไม่เคยสร้าง เขาเหล่านั้นก็มากินเครื่องเซ่นเครื่องไหว้ต่างๆ นานามากมาย อันบรรพชนหรือลูกหลานได้จัดเครื่องเซ่นไหว้ให้เขาเหล่านั้นมากินมาอยู่นะคะ นี่จึงถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรที่มีความ